สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงนะคะ เป็นงาน USA-RK นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋ากี่ตัวนะคะ
105 ถึง 108 ค่ะ
150ถึง180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะ
ค่ะ
28 บาท
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่นะคะ
28 บาทค่ะ
โอ้
28 บาท
28 บาทได้ไม่ไปไหนมาไหนค่ะ
จ้ะ
คืนหมดละ
ค่ะ
คืนไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋า
ตัวแรกค่ะ
ราคา
จ้ะ
5,000 ต้นทุนต่อชิ้น 28 บาท เป็นขาสั้นรวมผ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสั้นประมาณไหน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อันมีตั้งแต่สั้นแบบเสมอหู
จ้ะ
มีตั้งแต่สั้นเสมอหู สั้นพอดีพองาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นรวมชายหญิงค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขาสั้นรวมเนื้อผ้ารวมชายหญิงค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคือเป็นแบบว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ
ใช่ ค่ะคุ้มมากอะสไตล์แบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าอะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจ
จ้ะ มาค่ะ จ้ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราต้องใส่ขาสั้นกันแล้ว
ค่ะ แมนจ้ะ
ใส่ขาสั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้อนรับเดือนเมษาต้อนรับเดือนซัมเมอร์ค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
5,000 คุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบได้ทั้งหญิงและชาย
ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบนี้ได้ทั้งเป็นรวมผ้า
จ้ะ
ในหนึ่งกระสอบนี้ได้เป็นทั้งสั้นพอดีพองาม
จ้ะ
คือเอารวมๆแล้วกันลูกค้าจ๋าเอารวมๆแล้วกันเนาะอันนี้เป็นของ
ไนกี้จ้า ค่ะ
Adidas นะลูกค้าจ๋าเป็นยาวประมาณนี้มีมา
ปา เดอะค่ะ
ถ้าเป็นของผู้ชายก็ประมาณเข่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าสั้นพอดีพองามจนถึงสั้นเสมอหูนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมเนื้อผ้ามาเลยนะคะผ้า
อีรอบเนี้ย
รวมเนื้อผ้ามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าเว็บปอยผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆเนื้อผ้ากีฬานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็คือมีคละเคล้ามาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าใหม่
ใหม่มากอ่ะ
ใหม่มากใหม่เลยหยิบมาแล้วรีบวางเลยค่ะลูกค้าจ๋าใหม่จริงแล้วเป็นรวมชายหญิงด้วยนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากได้เป็นรวมๆนะคะแนะนำเป็นกระสอบนี้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
สินค้าเหลือไม่เยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ขายดีเลยลูกค้าจ๋าราคา
จ้ะ
5,000 คุณภาพเกรดเอ
จ้ะ
นะคะหนึ่งกระสอบเอาไปเลยลูกค้าจ๋าสองรายการเลยอยู่ในนี้ก็ว่าได้
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ชอบนะลูกค้าต้นทุน28
นะคะ
บาทลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นกระเป๋าข้างซึ่งสามารถแบบว่าเอาไปทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว28 บาทโดยประมาณการค่ะ
ใช่ค่ะขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าขึ้นอยู่กับแบบว่าขนาดไซส์ด้านในด้วย
จ้ะ ค่ะ
นะคะถ้าแบบว่าไซส์ผู้ชายเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มนะคะถ้าเป็นผู้หญิงเยอะต้นทุนอาจจะลด
จ้ะ ค่ะ
ทางนี้ทางนั้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นนะคะ20
จ้ะ 8 บาท
โอ้ 28 บาทราคา
ใช่ค่ะ
5,000 บาทนะคะ
ปาดราคาก็คุ้ม ต้นทุนก็คุ้ม ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขาสั้นรวมเนื้อผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าคือมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าสั้นแบบว่าเหนือเข่ากี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าแบบเลยเข่ากี่ตัว อันนี้เราไม่ได้ระบุให้นะคะ
ใช่ ค่ะแต่บอกได้คำเดียวอะเสียหายเปื้อนดำชำรุดนะที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดเอาไปซ่อมแซมอาจเจอบ้าง
ลิสคาร์บอน จ้ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นอะไรเนาะเป็นคล้ายๆกับเอียม
ใช่ค่ะ ใช่แล
เป็นสไต้ล์คล้ายๆกับเอียมแบบนี้ก็มีมา
ว มีค่ะ
ขาสั้นรวมจ้าลูกค้าจ๋าขาสั้นรวมผ้านะคะคุณภาพเกรดเอลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้แอบได้
จ้ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋า summer นี้ต้องมีนะ
ค่ะ
ต้องมีติดร้านค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็บ้านเรานะถือว่าอากาศร้อนเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ถ้า1 ปีนะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ
โอ้มีกี่วันนะ 365 วันนะ
65 วัน ค่ะ
ใช่เลยนะประเทศไทยบ้านเรานะลูกค้าจ๋า
ร้อนไปแล้ว 364
ร้อนประมาณ 364นางก็เกินไป
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะขำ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 ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าบ้านเรานะประเทศไทยบ้านเรานะปีหนึ่งมีประมาณ365 วัน
ค่ะ
ร้อนจริงๆนะลูกค้าจ๋าให้เลยนะประมาณ360 วัน
โอ้
อีก5 วันฝนตกแล้วก็ลมเย็น แค่นั้นพอนะเราอยู่ด้วยกัน
หนาวดิหนาวดิ อยู่ด้วยกัน
รวมๆน้ำกันเลยทั้งหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวตุ้มให้เลย5 วัน
ตุ้มให้ อ่ะ
5 วันเท่านั้นลูกค้าจ๋า5 วันเท่านั้นแล้วหมวดนี้อย่าพลาดค่ะลูกค้าจ๋ากับหมวดสินค้าที่ขายดี
ค่ะ จ้ะ
ตัวท็อปของบัคเลยก็ว่าได้
ใช
ราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขาสั้นรวมผ้าจ้า
่ค่ะ จ้า
รอบหน้านะ
จ้า
ถ้าเป็นยีนผู้ชายขายดีมาเป็นยีนล้วน
ค่ะ
รอบหน้าจ้า
จ้า
ถ้าเป็นคล้ายๆกับกางเกงคล้ายๆกับเซิร์ฟผู้ชาย
จ้า
ขายดีมาเอาเซิร์ฟล้วน
จ้า
รอบหน้าจ้า
จ้า
กระเป๋าข้างขายดีมาเอากระเป๋าข้างล้วนละสิว่าหย่อนน้ำไข่เห็นอย่างนี้
มาเอากระเป๋าข้าง อันแอคโทคอท
แอคเชอร์ให้
เออขอยเห็นเจ้าเมื่อยผมก็เลยแอคเคิง
แอคเชอร์แอคเคอร์ให้โอ้
แอคโค
โอ้
แอคเคอร์โอ้ยแอคเคจ้า
ย
อ่ะแอคเคค่ะ
ค่ะ
แอคเคค่ะก็ไปกันที่ละแบนแหน่
เอาแบรนด์หลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋าที่เจอไปนะมีทั้ง
อุ้ยไร
Express ค่ะโอนาวีค่ะลิสคาบอนค่ะไนกี้ค่ะลาฟค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างอีกเนาะบาง
เยอะ
บา
หนึ่ง
แยะ
นาน่าค่ะ
เยอะแยะ The North Face ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะถ้าจะไลฟ์คนเดียวก็ได้นะ
ยังไงคะ
ถ้าจะไลฟ์หยุดนี่ค่อยไลฟ์คนเดียวก็ได้นะอ่ะ
ไปกระจำว่าได้ไหมอ้าวมาอีกแล้วแบรนด์ค่ะ
คอยก็ลืมคอยก็ลืม คอยก็ลืมวินางค่ะ
ค่ะ อุ้ยได้
สไตล์รวมผ้าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าออกแนวเนื้อผ้าเบาบาง
จ้า จ้า
ออกแนวยีนวัยรุ่นกลุ่มทำงานวัยกลางคนมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบได้ทั้งหญิงและชายค่ะ
จ้า ค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบได้ทั้งหญิงและชายค่ะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้าอามือหนึ่งค่ะ
โอ้
อามือหนึ่งค่ะ
อลีวายค่ะ
อาลีวายมีมาแล้วจะกระซิบทำไมคะ
เอายันลูกค้าได้ยิน
อาลีวายขาสั้นค่ะ
อ่ะ
อาลีวายขาส สั้นเซ็กซี่มาโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแบรนด์หลายหลายเด้
จ้ะ แบรนด์เยอะอ่ะ
แบรนด์เยอะมาก
เยอะจริงค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้
ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าขายอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ราคา 5,000 บาทแนะนำเป็น 4 ลูก
จ้ะ
ได้ส่วนลด 1,000 ได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคเห็นแล้วเป็นเลยสามารถซื้อโปรราคาพิเศษได้
ค่ะ
ซื้อได้ตลอดเลยลูกค้าจ๋าเดือนไหนที่มีโปรราคาพิเศษนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะกางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงลูกค้าจ๋า45 โล 5,000 บาทต้นทุน 28 บาทคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ ค่ะ คุ้มคุ้มยั่วๆยัง้ไง
หุยมาอีกแล ว รีวายจ้า
แบบไหน เอาแบรนด์ตัวนี้ไปได้ยังไง
เอาผ่านไปเลยจังได้
แบรนด์นะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงค่ะสำหรับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขาสั้นรวมผ้า
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า
เกรดจ้า
A ค่ะ
เกรดจ้า
A ค่ะ
เกรดจ้า
A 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 A
เกรด เกรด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 จ้า
พี่แอลนะ
เกรดเอ
ค่ะ
เกรดเอ เกรดเอ
เหนื่อยไหมคะ
เกรด เดี๋ยวมือซีเศร้าเอง
เดี๋ ยวชิเศร้าเอง
เดี๋ยวมือซีเศร้าเอง เดี๋ยวมือซีเศร้าเอง
ป้าแต่สวยนะลูกค้าคือได้ทุกแบบลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ ป้ายค่ะ ป้ายค่ะ
ป้ายมือหนึ่งก็มาค่อนข้างเยอะนะคะ
ป้ายมือหนึ่งมานะคะลูกค้าจ๋าป้ายแต่ว่าป้ายก็เยอะนะแต่ว่าผ้าใหม่ได้เลยค่ะ
จ้า จ้า ได้เลยค่ะ
เหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าใหม่เนาะ
จ้า
เอาไปเทหนึ่งกระสอบเอาไป test นะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไป
ได้เลย
test ก่อนนะ
จ้า
เอาไปทดลองขายก่อนนะหนึ่งกระสอบนะ ขายดีแล้วมาเอาเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าของสินค้าของทางบริษัทบัคไม่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวนะ ได้เป็นสมาชิกบัคสามารถสะสมยอดได้ภายในเดือนนะลูกค้าจ๋า
จ้า ใช่ค่ะ
สมมติเดือนเมษาก็เมษาทั้งเดือนนะลูกค้าจ๋า
จ้า
ห้ามเกินเดือนเด้อเกินเดือนไม่ได้ส่วนลดนะลูกค้าจ๋าเกินเดือนไม่ได้ส่วนลดนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ๊ยวันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรานะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสินค้าโปรโมชั่นของเดือนมีนานะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลย
ยังไง ใช่ค่ะ
หมดเขตวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่จับจองสินค้าโปรโมชั่นของเดือนนี้ไว้นะคะลูกค้าจ๋าหมดเขตวันนี้เด้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมดเขตวันนี้นะคะ
ใช่วันสุดท้ายก็ว่าได้นะค่ะลูกค้าจ๋าหมดเขตวันนี้วันสุดท้าย
ใช ค่ะ จ้า
โปรโมชั่นโปรราคาพิเศษ
ค่ะ
สำหรับเดือนมีนาคมค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
จ้า ใช่ค่ะป้าดผูมาก็มา
ป๊า
เอาแบรนด์แหม
ดแบรนด์เยอะค่ะ
แบรนด์เยอะจริง
แบรนด์เยอะจริง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผ้าใหม่สะอาดอะ
ใช่ค่ะ
สะบัดสะบัดแล้วขายได้เลยนะลูกค้าจ๋าดูค่ะลวดลายหลากหลายหลากสไตล์ค่ะ
ได้ค่ะ อุ๊ยไอค่ะ
ไอช็อตค่ะ
ใช่แล้วอุ๊ย
อุ้ย
เหมาะมาก
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก
อุ๊ยสวย
ลายดงลายดอกค่ะ
จ้ะ
เนื้อผ้าเบาบางเนื้อยีน
ใช่ค่ะ
เนื้อ cotton เนื้อผ้าฝ้าย
ค่ะ
มีทุกเนื้อผ้านะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มจริงๆลูกค้าจ๋า28 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะ อันนี้ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ป่าทัวร์รายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงขาสั้นรวมผ้ารวมชายหญิงนะคะ เป็นงาน USA รถ RK ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า130-150 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ28 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ